โอเคครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักกันด้วยนะครับผมพบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนะนำโปรแกรมดีๆ วันนี้นะครับแอดมินพามาดูข่าวด่วนนะครับที่มีหลายสำนักข่าวเลยนะครับได้ตีพิมพ์ออกมาว่า จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะครับในโรงงานปลากระป๋องมีคนติดโควิด 2019 เนี่ยถึง 900 คนเลยทีเดียวนะครับก็ตีแผ่ออกมาจะเห็นใน Facebook บ้างนะครับหรือว่าในกลุ่มต่างๆบ้างเรื่องนี้จริงหรือเปล่านะครับแอดมินจะพามาดูรายละเอียดเขาบอกว่าชี้แจงแล้วนะครับหลังพบ พนักงานนะครับโรงงานผลิตปลากระป๋องในจังหวัดสมุทรสาครติดเชื้อ กว่า 900 คนนะครับจากกรณีที่มีข่าวกระแสนะครับระบุว่ามีแรงงานข้ามชาติเนี่ยที่ทำงานในโรงงานผลิตปลากระป๋องในจังหวัดสมุทรสาครนะครับเขาได้ตรวจพบเชื้อโควิด 2019 900 รายเนี่ยแต่ว่าศบคนะครับเขายังไม่รายงานข้อมูลนี้และทางจังหวัดนะครับก็ได้บังคับหยุดงานไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับกักตัวนะครับโดยไม่ได้เข้าสู่ระบบตรวจคัดกรองแล้วก็รักษาอาการของอาการนั้นๆนะครับผมในจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ได้ รับการยืนยันตัวเลขประมาณ900คนเนี่ยว่าเป็นความจริงนะครับแต่ว่าเป็นการตรวจสอบเชิงรุกนะครับผมก็คือเข้าไปตรวจสอบหาในโรงงานต่างๆนะครับไม่ได้ว่าติด ในโรงงานเดียวแล้วก็ตรวจสอบต่อเนื่องมานะครับ ก็ไม่ได้ว่าเจอในคราวเดียวกันด้วยนะครับผมเรื่องนี้ก็ได้รายงาน ศบคเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปเป็นตัวเลข ผู้ติดเชื้อโควิด 2019 เนี่ย จำนวน 900 รายก็ถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวที่ออกมาว่าติดในโรงงานปลากระป๋อง 900 รายนะครับก็ทำให้หลายคนตกอกตกใจนะครับว่าโอ้โหติด 900 รายเนี่ยติด อยู่ในโรงงานเดียวแล้วก็ต้องแพร่กระจายออกไปตาม ชุมชนนะครับหรือว่าที่พักอาศัยเนี่ยมันจะไปเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับผมเขาเป็นเชิงรุกแล้วก็ เป็นการติดเชื้อนะครับตรงนี้บ้างลงนี้บ้างนะครับผมก็เป็นจำนวน900รายนะครับก็เป็นรายละเอียด ต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแอดมินไม่สามารถที่จะอ่านให้ฟังทั้งหมดได้นะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับให้เพื่อนๆลองมาอ่านดูนะครับว่ารายละเอียดเชิงลึกอีกนะครับมากมายเลยเป็นอย่างไรก็จะทิ้งลิงก์เป็นเว็บไซต์ข้างล่างให้ก็แล้วกันนะครับวันนี้อ่านผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะครับจากช่อง Hero Man Channel นะครับก็จะเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข่าวด่วนนะครับผมก็กดที่รูปกระดิ่งไว้เลยนะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อไปเมื่อทางช่องได้ลงมันจะเด้งแจ้งเตือนนะครับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อน กราบสวัสดีครับผม